รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะเป็นทดสอบนะคะ นี่จะเป็นแบบเปิดหัวเปิดท้ายแบบนี้นะคะ จะใช้เป็น5x5นะคะ แต่ว่าตัวนี้ต้องเป็นงานสั่งทำทีนี้เวลาเราเข้าตู้อะค่ะ ลักษณะการหดตัวมันก็จะหดแบบนี้นะคะ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของตะเข็บ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะนี้ด้านหัวนะคะ อันนี้ด้านก้น ทีนี้แต่ละด้านก็จะไม่มีปัญหาเรื่องตะเข็บนะคะ ทีนี้เวลาเราไปวางจัดแสดงสินค้าค่ะ มันก็จะเรียบร้อยสวยงาม เพียงแต่ว่าถ้าเกิดด้านบนตรงนี้ค่ะ ถ้าฝุ่นมันลงมันก็จะเปิดอะค่ะ อีกทีคือลูกค้าอาจจะสลับนะคะ เอาวงมาไว้ตรงด้านข้างแทน ขอบคุณค่ะ